สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ก็คือวิธีการซื้อพันธบัตรรัฐบาลต้องบอกเลยว่าผมก็รอทำคอนเทนต์นี้มานานมากเพราะว่าพันธบัตรรัฐบาลไม่ได้เปิดขายกันทุกวันเนาะแต่ว่าพอเขาเปิดขายเนี่ยเราก็ลองซื้อแล้วก็มาดูว่าวิธีการซื้อเป็นอย่างไรนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับและวันนี้ครับสำหรับการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเราจะซื้อผ่าน Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพนะครับมาดูวิธีการกัน อย่างแรกเลยคือเราต้องมี Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพอันนี้ก็คือปกตินะคุณไปสมัครได้เลยนะครับที่สาขาเปิดบัญชีอะไรให้เรียบร้อย พอเข้าสู่ Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปคำว่าลงทุนครับตรงนี้ ผมนี้นะลงทุนนะทุกคน ก็จะมี pop-up หน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมาเขาก็จะมีให้เลือกกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลซึ่งคลิปนี้เราจะมาดูพันธบัตรรัฐบาลกันนะครับก็กดค้นหาพันธบัตรรัฐบาลได้เลยพอกดเข้ามาก็จะเจอหน้าตาลักษณะแบบนี้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีเหมือนผมจะมีปุ่มเปิดบัญชีให้นะครับเขาเป็นบัญชีพันธบัตร ซึ่งโชคดีนะครับช่วงนี้แหละที่ได้ทำคลิปนี้เพราะว่ามันมีพันธบัตรออกมานะครับก็คือพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจนะครับอายุ7ปีนะครับราคาพาก็คืออยู่ที่หน่วยละ 1,000 บาทเฮ้ยซื้อได้ทุกคนน่าสนใจมากๆเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก่อนที่จะซื้อเราก็ต้องเปิดบัญชีพันธบัตรก่อนนะครับกับธนาคารกรุงเทพก็กดปุ่มเปิดบัญชีได้เลยครับ เขาก็จะมีหน้าตาแบบลักษณะแบบนี้นะคำถามนะต้องมีอายุ สัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะครับมีบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงเทพในชื่อของตนเองนะครับไม่เป็นบัญชีร่วมนะแล้วก็กดเปิดบัญชีได้เลยครับเปิดเสร็จเรียบร้อย <laughs> ผมก็ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลใช่ไหมก็ต้องไปกดยืนยันอีเมลนะครับจัดการข้อมูลส่วนตนนะครับชื่อนามสกุลอีเมลอะไรอย่างเงี้ยกดบันทึกให้เรียบร้อยแล้วพอเรายืนยันอีเมลเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เข้าไปดูต่อเขาก็จะให้เราอ่านนะครับนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็กดยอมรับได้เลยนะครับกดยินยอมอะไรต่างๆก็ยืนยันได้เลย จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าตาของการสมัครนะครับก็เช็คชื่อให้ถูกต้องมีอะไรชื่อนามสกุลนะครับเลขประจำตัวประชาชนวันที่ออกบัตรนะครับแล้วก็เลขหลังบัตรอันนี้ก็ใส่อะไรให้เรียบร้อยตามนี้เลยนะทุกคนข้อมูลในบัตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นการยืนยันเนาะเลขประจำตัวถูกไหมแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับในหน้านี้หน้าต่อมาข้อมูลลูกค้านะครับเขาก็จะมีชื่อของเราให้อ่านนะครับเลขประจำตัวประชาชนวันเกิดถูกไหมเบอร์โทรถูกหรือเปล่าที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็ตามบัตรแบบหนึ่งเนาะแล้วก็ที่อยู่ติดต่อเนี้ยเราก็เปลี่ยนได้นะครับเอาที่เราอยู่ก็ได้นะครับตามสบายเลยนะทุกคนนะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อีเมลดูให้เรียบร้อยแล้วกดต่อไปได้เลยครับ พอกดต่อไปเขาก็จะถามเราอีกครับ เกี่ยวกับการศึกษา อาชีพนะครับตำแหน่งชื่อที่ทำงานที่อยู่ที่ทำงานแขวงเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วกดไปต่อได้เลย มีอะไรอีกนะครับ ที่มาของรายได้นะครับจากประเทศไทย แหล่งที่มาของทรัพย์สิน มูลค่าทรัพย์สินโดยสุทธิ แหล่งที่มาของเงิน แล้วก็วัตถุประสงค์ในการลงทุนเพื่ออะไรลงทุนเพื่อออมเงินอื่นๆ แล้วก็ติดต่อเอาแบบใส่ข้อมูลให้ครบอะครับ คือเขาต้องการรู้จักลูกค้าให้มากที่สุดนะ แล้วก็กดต่อไปได้เลยครับ กดต่อไปเสร็จเขาก็จะให้ดูว่าบัญชีพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็ของอันนี้ใช่ไหมบัญชีออมทรัพย์เราก็เลือกอันแรกได้เลยนะครับ หรือถ้ามีหลายอันก็ลองเลือกให้เหมาะกับเราเนาะแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับ ตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ไม่ต้องแก้อะไรแล้วก็คือให้อ่านว่าสิ่งที่เราได้ใส่เข้าไปก่อนหน้านี้ถูกต้องไหม ที่อยู่เบอร์โทรอีเมลอะไรเงี้ยหรือจะแก้ไขก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่เราว่าถูกต้องหรือเปล่ากดต่อไปก็ดูอะไรเลขที่บ้านนะครับ ซอยแขวงเบอร์โทรกดต่อไปเรื่อยๆครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับวัตถุประสงค์การลงทุนก็กดต่อไปถ้ามันถูกต้องหมดแล้วเนาะแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลก็เลขที่บัญชีต่างๆบัญชีสะสมทรัพย์ของเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับ จากนั้นจะเข้าสู่การยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะครับ อันนี้เราก็กดต่อไปได้เลย แล้วเขาก็จะให้เราทำตามที่เขาบอกนะครับจัดใบหน้าอยู่ในกรอบไม่อยู่ในที่มืดยิ้มกระพริบตาอะไรเงี้ยก็ทำตามเขาไปเรื่อยๆนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเปิดบัญชีสำเร็จแล้วชื่อผมโผล่ขึ้นมาแล้ว ก็จะมีพันธบัตรรัฐบาลนี่บัญชีรับเงินอันนี้เป็นบัญชี ธนบัตรนะไม่ใช่บัญชีธนาคารนะครับ ก็มันแยกกันเลยนะทุกคนแล้วก็กลับไปที่หน้าการลงทุนพอกลับไปที่หน้าการลงทุนก็ไปหน้านี้นะการลงทุนนะครับ ก็เปิด กดที่พันธบัตรรัฐบาลได้เลย ก็จะมีพันธบัตรที่เปิดขายอยู่ เราก็กดซื้อได้เลยครับ ปุ่มนี้ซื้อครับซื้อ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  กดซื้อเสร็จก็ให้อ่านนโยบายข้อมูลส่วนบุคคลต่อแล้วกดยอมรับได้เลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าพันธบัตรรัฐบาลอะไรนะครับ รุ่นไหนหักเงินจากบัญชีไหนนะครับจำนวนหน่วยนะครับ ถ้าเราใส่ 1,000 หน่วยนะครับต้องมีเงิน 1 ล้านบาท ซึ่งเขาจะประมวลผลกับบัญชีสะสมทรัพย์ของเรา ถ้ามีไม่ถึง 1 ล้าน มันก็จะใส่ไม่ได้นะครับ ทุกคน เพราะฉะนั้นผมก็จะซื้อที่ 2 หน่วยครับผมเป็นเงิน 2,000 บาท อันนี้ลองซื้อเล่นๆนะลองซื้อเล่นๆดู แล้วกดต่อไปนะครับ กดต่อไป ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ตรวจสอบคำสั่งซื้อนะครับ อายุ 7 ปี ดอกเบี้ยคงที่ 2.70 ต่อปี ซึ่งเยอะมากนะครับ 2.7 ไม่น้อยเลยนะ ปกติธนาคาร บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ก็จะอยู่ที่ 0.25 0.5 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ 2.7 ต่อปีนะ ถือว่าเยอะนะ ใครซื้อแบบเป็นล้านนี่ก็ได้แบบเต็มๆไปเลยทีเดียวนะครับจากนั้นเขาก็จะให้เราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับพอกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยก็จะมีสลิปโผล่มาให้ ลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะเป็นเจ้าของเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของพันธบัตรแล้ว2หน่วยนะครับรายการสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะสำหรับวิธีการซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็ต้องบอกว่าแต่ก่อนผมก็งงๆนะว่าเอ๊ะมันซื้อยังไงว่าซื้อที่ไหนนะครับแต่ว่าของ mobile banking ของธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็ซื้อง่ายสะดวกก็คือไม่ต้องไปสาขาเลยถ้ามีอยู่แล้วก็สามารถกดเลือกซื้อได้เลยแต่ปัญหาก็คือมันไม่ได้ออกมาขายเป็นประจำทุกวันทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคอยเข้าไปดูว่าเอ๊ะช่วงนี้เขามีขายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยปกติเราจะออมเงินก็จะแบบ เดือนละครั้งแต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอจังหวะเวลาของพันธบัตรนะครับโอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนอยากจะให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับไปก่อนนะทุกคนเราจะรวยกันแล้ว